ยายเป็นผู้โชคดีแล้วครับที่คุณคุณแม่นะฮะ สะสมมาให้ สรุปแท้ไหมยาย แท้นะโอเคเดี๋ยวดูอีกทีแท้ไม่แท้
แพ้อยู่แล้ว
ถ้าแท้ได้ห้าล้านโอเค คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับเจ้าของ
แปดสิบสี่พี่บอย
แปดสิบสี่ ได้เหรียญมาจากไหนอะ
แม่อ๋อ
แม่เพราะ
พ่อพ่อพ่อสิ
พ่อนะพี่บอยนะ
พ่อของใครฮะ
เพราะพ่อผมคุณแม่ผมเนี่ยตาผมเองเนี่ย
อ๋อคุณคุณพ่อของคุณแม่
ใช่แล้ว
ใช่
ก็คือตา
ก็ก็
เป็นญาติกับหลวงปู่เอี่ยม
โอ
ทองอู
้สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หนึ่งนะครับนี่วิ่งกลับจากพัทยามามาดูเหรียญนี้ นี่ เหรียญนี้นะครับ อ่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะเนื้อทองคำ เหรียญนี้เจ้าของเอา ห้าล้านบาทห้าล้านบาทห้าล้านบาทสามองค์นี้ นี่ปีหนึ่งห้าสองเหรียญนะครับปีหนึ่งห้าสองเหรียญแล้วก็รุ่นแรกนะครับทองคำแต่เนี้ยเขาเป็นบล็อกหลังเรียบ ถ้าหลังมียังจะแพงกว่านี้ อันนี้เป็นหลังเรียบนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะแกะดูว่าหนึ่งมีหูไหมถ้ามีหูเราตกลงกันที่ห้าล้านแต่ถ้ามีหูแล้วต้องแท้นะตกลงกันที่ห้าล้านแต่ถ้า เอ่อไม่มีหูแล้วแท้เหลือสี่ล้านห้านะครับเดี๋ยวเราจะรอลุ้นดูครับว่า จะเป็นยังไงนะครับแกะเลยแล้วกัน เห็นไหมกล้องเห็นไหม ตอนนี้แงะก่อนว่ามีหูไหม หูกับไม่หูต่างกันห้าแสนนะครับจริงๆอยากจะบอกว่าต่างกันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ลุ้นก่อนว่ามีหูไหม อือหือ อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ามีหูแล้วโอเค ตอนนี้มีหูนะพี่นะ
ครับ
ตอนนี้มีหูแล้วถ้าแท้ได้ห้าล้านโอเค ตอนนี้เรามีหูแล้วแต่ขออนุญาตถ่ายรูปด้านหน้าไว้ก่อนเป็นที่ระลึกก่อนจะแกะออกมา อ่ะกล้องไม่มีอีก <laughs> กล้องโทรศัพท์ไลฟ์อัดคลิปอยู่นะอันนี้นะอ่าเดี๋ยวแกะดูนะกล้องเป็นกลายเป็นถ่ายคลิปอยู่ฮะ นี่นะแกะเลยนะลุ้นนะลุ้นพร้อมกันกับเจ้าของฮะ คุณคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับเจ้าของ
แปดสิบสี่พี่
แปดสิบสี่ ได้เหรียญมาจากไหนอะ
แม่อ๋อ
แม่เพราะ
พ่อพ่อพ่อสิ
พ่อนะพี่บอยนะ
พ่อของใครฮะ
เพราะพ่อผมคุณแม่ผมเนี่ยตาผมเองเนี่ย
อ๋อคุณคุณพ่อของคุณแม่
ใช่แล้ว
ใช่
ก็คือตา
ก็ก็
เป็นญาติกับหลวงปู่เอี่ยม
โอ
ทองอู
้ไฟไปไหนแล้ว อาจจะถ่ายรูปก่อนเนี่ยเอาถ่ายรูปไว้ก่อน โอ้โหก่อนจะแกะ
<laughs>
ถ่ายรูปไว้ก่อนนะเป็นที่ระลึกก่อน เพราะว่าถ้าแกะมาแล้วก็จะไม่มีรูป ถ่ายเป็นสีเงินเลย โอเคเป็นที่ระลึกก่อน อ่ะแกะแล้วนะ อ๋อเป็นของคุณตาเหรอฮะ
ใช่ใช่
อืมคุณ
แล้วแล้วแล้วแม่เขาใช้ฉันไม่เคยร้อยเลย
อะไรนะฮะ
ฉันไม่เคยฉันไม่เคยร้อยเลย
คุณแม่แม่ผมไม่กล้าไม่กล้าห้อยพี่บอย
ไม่ไม่เคยห้อยเลย
อืมคุณแม่ไม่เคยห้อยเลยคุณแม่อายุเท่าไหร่แปดสิบเท่าไหร่นะ
แปดสิบสี่ครับ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่โอ้โห แปดสิบสี่นี่พศอะไรเนี่ย จำได้ไหม
แปดสี่พศ
สองสี่แปดสี่เหมือนกันโอ้โหใช่ใช่ใช่ตกจริงๆเป๊ะเลย
ใช่ใช่
อยู่กับอยู่กับ คุณแม่มากี่ปีแล้วครับเหรียญนี้ตั้งแต่เกิดมาก็เห็น
ใช่เกิดมาก็เห็นเลย
ใช่ใช่ แต่ว่าก็เห็นแต่แต่แม่เขาร้อยแต่แต่ยายไม่ได้ร้อย
อืม คือ เจอแล้วโอ้โห นะฮะอันนี้นะ หลังเนี่ยเขาเป็นบอมบอม นะครับด้านหน้าเลยนูนนิดหน่อยแต่ขอให้แท้ ขอให้แท้นะครับ ลุ้นไหม
แพ้อยู่แล้ว
คุณต้องบอกว่าคุณต้องเรียกคุณแม่นะครับต้องเรียกคุณยายแล้วอายุแปดสิบกว่า
แม่ใจเย็นๆใจเย็น ครับ
แปดกว่า
ลุ้นไหมครับ ลุ้นนะ อ่ะแล้วบอกแท้แน่นอน
แพ้
แท้แน่นอนแต่ก็ลุ้นด้วย
ก็ไม่
เรารู้ด้วย
<laughs> เห็นคำพูดพี่บอยก็เลย
ไฟมองไม่เห็นมองไม่อารมณ์มาหน่อยโอเค นะครับ คือคือคือต้องบอกว่า แท้แน่นอนเชื่อว่าแท้แน่นอนแต่ก็ลุ้น
ใช่ ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อย
ลุ้นว่าจะได้ตังค์ไหม
ได้ได้
ได้นะ
ได้
ได้นะโอเคเอา เดี๋ยวผมลุ้นด้วยฮะ ผมอยากให้พระทุกองค์ที่ผมดูแท้หมดนะฮะ แต่จะ
แพ้สิ
แท้ไหมสรุปแท้นะ
แพ้แพ้
ชอบคุณยาย คุณยายบอกแท้อย่างเดียวเลยนะ
เมื่อวานเห็นคุยกับพี่บอยพี่บอยก็พูดแบบทำนองว่าผมได้เอาไปแห่หรือเปล่าอะไรเงี้ยอื
ใช่ เพราะว่าคือจริงๆแล้วบางคนอ่ะอย่าพูดตรงๆนะพี่
ม
ผมยังคิดว่าไม่ใช่เหรียญของพี่เลย
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เหรียญของพี่ผู้หญิงที่ส่งมาที่ว่าพี่เขาอยู่อุบลน่ะ
อืม ครับ
แต่ที่ผมถามว่าพี่ลองถ่ายคู่กับเหรียญบาทหน่อยได้ไหม
ใช่
วางคู่กันได้ไหมเขาบอกว่าเขาอยู่อุบลเหรียญอยู่กรุงเทพ
ใช่ใช่
ถ้ายังไงให้คุยกับน้อง
ก็ ครับ
น้องน้องชาย
ผมก็ทำไม่เป็น
ผมก็โทรหาพี่พี่บอกบ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
ผมบอกไม่มีอินเทอร์เน็ตยังมีอยู่เหรอเนี่ย บ้านพี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตผมก็อ้าวไม่มีอินเทอร์เน็ตอ้าวงั้นมาดูเอา
ใช้ไม่เป็น
เอาแล้วผมก็เลยให้พี่เขายืนยันด้วยการถ่ายรูปอื่นที่ยังมีอยู่ในเครื่องมาพอส่งรูปอื่นได้มาหลายๆรูปที่ยังกดไว้เอ่อยัง save ไว้อยู่ในเครื่องพอส่งมาได้สิอ๋อแปลว่าเขามีเหรียญจริง
อืม
อ่าตอนแรกยังคิดว่าแบบ คือต้องพูดตรงๆนะวันหนึ่งอ่ะมันจะมีคนส่งรูปพระของคนอื่นมาหาผมเนี่ย
ใช่
เยอะมากทุกวัน เราเลยไม่รู้ว่าคนนั้นหรือคนไหนเนี่ยเป็นเจ้าของพระตัวจริง แล้วผมจะโทรหาพี่ พี่ก็บอกว่าพี่ไม่มี location ให้วิ่งตามบ้านเลขที่ที่บอกผมคิดไปกันใหญ่แล้วนี่ไม่เคยมาแบบนี้เลยนะเนี่ย
แล้วพี่บอยไปตกปลาแถวไหนครับ
ไม่ไม่ไม่เคยตกปลาหรอกมาดูเพื่อนตกปลาในซอยแถวนี้เมื่อ
อ๋อ
เมื่อสามสิบปีก่อนเพื่อนผมชอบตกปลา
อืม
ก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยพอฟังจากพี่พูดน้ำเสียงพี่เนี่ย คนเนี้ยมีมีจริง มีพระจริงๆเพราะบางคนฟังเสียงปุ๊บไอเนี่ยไม่ใช่ละ พอฟังฟังเสียงพี่ปุ๊บคนนี้มีพระจริงก็เลยคิดว่าลองวิ่งมาดู ไม่มีมีแค่รูปถ่าย เก่าๆไม่กี่ใบนะครับเพราะรูปถ่ายมาไม่ชัดด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยมีโอกาสแท้นะเหรียญเนี้ยเดี๋ยวลองดูนะยิ่งมาเจอคุณยายอายุแปดสิบสี่ สรุปแท้ไหมยาย
แพ้
แท้นะโอเคเดี๋ยวดูอีกทีนะแท้ไม่แท้
แพ้อยู่แล้ว
แท้อยู่แล้วนะโอเคยายมั่นใจอยู่แล้ว
ยายยายหลวงปู่เอี่ยม แถวแถวญาติที่อยู่นั้นเรามีองค์เดียว
ใจดี
อืม ยายมั่นใจว่าแท้ถ้าผมบอกเก๊ยายโกรธผมแน่
<laughs>
<laughs> ตอนนี้มองหน้าผมแล้วนะ นะครับยายจะได้ห้าล้านไหมครับ อ่า ยายเป็นผู้โชคดีแล้วครับที่คุณคุณแม่นะฮะ สะสมมาให้ โอเคเดี๋ยวผมขอเลขบัญชียายนะแล้วเดี๋ยวเอาโอนไหมโอโอนเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อน ก็ถือว่ายายโชคดีนะครับที่คุณแม่เก็บสะสมมาให้นะครับนี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อทองคำ นะปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะนี่คือรุ่นแรกของท่าน องค์นี้เป็นหลังเรียบ นะหลังเรียบ หลังเรียบเนี่ยมีสองแบบมีหลังเรียบและมีจานกับไม่มีจานขึ้นอยู่กับว่าเหรียญนั้นท่านได้จานให้เพิ่มให้ไหมนะครับแต่ถ้าหลังเป็นยัน นะครับจะมีมูลค่าแพงกว่านี้นะ
อืม
เผื่อว่าใครมีหรือใครมีพระเครื่องพระบูชาของเก่ารวมถึงกระเพาะปลาเก่าอยากจะขายผมนะฮะก็ส่งมาได้ที่ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ นะครับ at sign บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะครับ at sign บี โอ วาย เลขแปดห้าตัวมีสองอันนะส่งมาได้ทั้งสองอันเลยนะครับก็ใครมีพระเครื่องพระบูชาของเก่าส่งมาได้นะอาจจะโชคดีแบบคุณยายได้ห้าล้านบาทโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับโอเคยายมาขอเลขบัญชีด้วยครับ เอาเลข